นอบน้อมบูชาย่อขันมาลาฝูงข้าได้แต่งธูปเทียนต่างไตใส่เหืองเรื่องแสงปุ่นปานแปงเทพไทยไตซอง ลงมาชุมนุมเสพเสียงประชุมทำคือโกดกองอันสังโฆเจ้าเฝ้าเรียนเพียนทองเถิดทูนย่อยองแส่ซองป่า คุณ พระศาตุธรรมยังคุณคาลำทินแดนลำดวนหอมบ่มีเฮยเชยดมชมชวนส่งสู่ซอยส่วนบ่หวนบ่สูนพระอนังคโนทรงวินโยผ่องใสไพบูลย์สืบหีดหอยธรรมเป็นสิทธิ์คำคูณบ่เสื่อมบ่สูญพระศาสนา ดังดวงตะวันหมุนเวียนเปลี่ยนพันขึ้นตรงทิศทางอุทยานธรรมาดงยางบ่มีมือห่างจืดจางศรัทธา องค์เนื้อนาบุญเอาธรรมคำจุนหนุนนำรักษาพระเถระเจ้าผู้เช่าปัญญาราชทินนาม มา